สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะเรียกได้ว่าโอ้โห นะน้องหลิงน้องออมนะ งานเข้าเยอะแยะไปหมดเอก็ยุ่งมากๆเลยช่วงส่งท้ายปลายปีอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละเหตุการณ์ละกัน เอาเป็นว่าเอยังไม่ได้ดูลงรายละเอียดอะไรมากนัก แต่เห็นข่าวแฟนมีต ยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแล้วค่ะ ยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์แล้ว นั่นคืออะไร นั่นคืออะไร ล่าสุดแฟนมีตครั้งแรกที่เวียดนามก็มาแล้วค่ะ ใช้ชื่อนะแฟนมีตว่า Under the Moon โรแมนติกตลอดแล้วดูโปสเตอร์เขาสิ คือเป็นงานละเอียดงานตั้งใจ ก็เหมือนกับแฟชั่นของชาวเวียดนาม สไตลิสต์เวียดนาม ห้องเสื้อเวียดเวียดนามนะที่เขาทำให้น้องออมเมื่อวันรับปริญญา เห็นงานเขาก็รู้อยู่แล้วค่ะว่ามันเป็นใส่ความตั้งใจจริงใจแล้วก็ มี feeling เลยเนาะ ปกติแฟนมีทั่วไปก็จะใช่ไหมอันนี้ดูเขาแบบเขาเขาตั้งใจทำมากๆเลยนะเอามาดูกันค่ะมาดูกันว่ายังไงยังไง นี่จะเปิดขายขายตั๋วบัตรแฟนมีตนะวันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปก็คือ ก่อนปีใหม่ค่ะเปิดขายตั๋วแสดงจริงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้าปีหน้าเวลาหกโมงเย็น นะคะเป็นแฟนมีตครั้งแรกที่เวียดนามนะพอให้ดูลึกลงไปนะก็เรียกได้ว่าเขามาแจ้งแล้วค่ะบอกว่าเจ้าความรักทุกคนนะคะก็คือ นะ ดอกไม้จะประมาณว่าจะเต้นระบำเรื่นเริงเลยเพราะว่ามันจะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เจอหลิงออมในงานแฟนมีตด้วยกันภายใต้ธีมว่า Under the Moon นะเป็นแฟนมีตครั้งแรกของน้องหลิงน้องออมที่เวียดนามจดหมายเชิญเลยค่ะแสดงจริงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้าเวลาหกโมงเย็นสถานที่นะก็เป็นชื่อของทางเวียดนามเป็นสนามกีฬา เป็นสนามกีฬาเมืองโฮจิมินห์นะคะโอ้โหพอพอเปิดขายตั๋ววันแรกก็คือวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะ เออเขาก็บอกว่าพวกเราอ่ะ มาเตรียมเป็นแสงสว่างให้กับน้องหลิงน้องออมด้วยกันในงานแฟนมีตครั้งนี้ห้ามพลาดเลยนะ เออ พี่สาวจินเห็นแล้วว่าไง พี่สาวจินเห็นว่า โอ้โห เล่นใหญ่มากๆนะ พี่สาวเวียดนามเล่นใหญ่มากๆ ล่อไปสนามกีฬาเลย ให้เดาว่าจะจุคนเป็นหมื่นเลยเหรอ นะ พี่สาวจีนอีกคนหนึ่งเข้ามาก็หัวเราะค่ะ บอกว่า อืม ยังไงยังไงก็คือไม่มีฉันด้วยอ่ะ ก็คือ ก็คือเท่าที่ซาวเสียงมาณตอนนี้นะ ก็คือ พี่สาวจีนน่าจะไม่ได้บินไปร่วมที่เวียดนามเหมือนกับทุกที่ เพราะว่า สาเหตุอันนึงก็คือน้องหลิงน้องออมไปจัดที่เมืองจีนแผ่นดินใหญ่บ่อยๆอยู่แล้วด้วยหลากหลายเมือง การที่เขาจะบินมาเวียดนามเขาบอก อืม ยังอะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนมากที่เห็นนะตอนนี้นะ เออ เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งบัตรแฟนมีตจะเต็มไม่เต็มอ่ะ ถ้าได้แรงดันแรงหนุนจากพี่สาวจีนด้วยจะเต็มเร็วมากๆ ล่าสุดเอไปเห็นมาคร่าวๆยังไม่ได้เจาะมากนะ คร่าวมาก คือตั๋วแฟนมีตที่โตเกียวยังขายไม่หมดนะคะ เอ ใครรู้ข้อมูลบ้างมันอาจจะเกี่ยวกับระบบ แรนดอมสุ่มอะไรที่เขาจัดตั้งขึ้นมาป่ะ กลายเป็นว่าแรนดอมไปแรนดอมมา ตอนแรกบอกว่าแรนดอมที่ส่งเข้าไปแบบว่าคล้ายๆรอชิงโชคคือเต็มแล้วใช่ไหม แต่พอแรนดอมเราได้สิทธิ์แล้วคุณต้องจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็เลยนับจนบัดนี้ตั๋วยังเหลืออยู่เพราะเอเห็นล่าสุดเมื่อวานนะ ทาง Exhibitor ที่โตเกียวก็ยังมาโพสต์ขายอยู่บอกยังมีตั๋วนะมาจองกันได้ที่โตเกียว ใครรู้ข้อมูลรายละเอียดก็มาร่วมแชร์กันได้นะ อยากจะเจาะลึกให้แต่ว่าช่วงนี้งานยุ่งจริงๆ เอาเป็นว่าเอาเป็นหัวข้อหลักๆไปก่อนละกัน เออ พี่สาวจินให้บทเลยเห็นตารางแฟนมีตยาวไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ ตกลงเพียงเธอจะยังไง ยังไงกัน ตกลงจะได้เริ่มถ่ายไหม เธอมันช่วยไม่ได้นั้นคิวน้องตอนนี้เป็นคิวทองมากๆในงานแฟนมีตก็ต้อง ให้โอกาสน้องได้ไปเก็บเกี่ยวนะ เงินตรารายได้รายรับเข้ามาก่อน เดี๋ยวละครน่ะ ซีรีส์อ่ะ เดี๋ยวยังไงมันก็หาเวลาถ่ายจนได้แหละ เธอแต่ฉันได้ยินข่าวว่าเดือนสิบสองเดือนธันวาคมก็จะเริ่มแล้วนะ ก็อาจจะได้เลื่อนเป็นบางฉากบางอะไรก็เปิดเปิดไปก่อนอะไรเอาฤกษ์เอาชัยหรือเปล่า อ่า อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆนะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาบอกละกัน เออ เดี๋ยวจะมาบอกละกัน แล้วก็อีกหนึ่งอีเวนท์ที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือน้องออมรับปริญญาจริง ถึงกับออกประกาศออกมาเลยจากเหล่าบ้านเดี่ยวบ้านคู่ของน้องออมนะ บอกว่า เออ เอสรุปให้เลยละกันก็ประมาณว่าขอว่างานเนี้ยให้เป็นคล้ายๆส่วนบุคคลในครอบครัว เออ ขอสงวนไว้ให้กับครอบครัวน้องออมบ้างแล้วก็บัณฑิตท่านอื่นด้วย ก็คือไม่ได้จัดใหญ่เหมือนทุกครั้งนะ เพราะว่าจัดกันไปเต็มที่จุกๆแล้วว่า ครั้งนี้ต้องให้เกียรติบัณฑิตท่านอื่นด้วยประมาณนั้นบ้านเขาออกนะคำแถลงการคำไอ้นี่มา ก็อานะของน้องหลิงน้องออมทางบ้านบ้านเดี่ยวบ้านคู่บอกว่าเอาไว้รอโอกาสที่เหมาะสมและการแต่งงานรับปริญญาจริงขอสงวนไว้ให้กับคนในครอบครัวทั้งของน้องออมเองแล้วก็ ของบัณฑิตท่านอื่นด้วย เออ ประกาศให้รู้โดยทราบกัน เดี๋ยวมารอดูค่ะว่าจะมีภาพอะไรน่ารักน่ารักออกมาอีกหรือเปล่านะ อ่ะ นี่มาต่อมาต่อยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ โอ้โห เมื่อวานหลากหลายเรื่องราว น้องออมน้องหลิงล่าสุดก็ไปถ่ายนิตยสารให้อีกแล้วใช่ไหมคะ เรโทรใช่ไหม คราวนี้น้องออมนะน่าจะเป็นนิตยสารหัวจีนป้าเห็นพูดเป็นภาษาอังกฤษกันทั้งคู่หรือว่า ของที่ไหนอะเอไม่แน่ใจแต่น้องคนนี้พูดเป็นภาษา อังกฤษซะเยอะเลยนะ เออ ก็เรียกได้ว่า ธีมเนี้ยน้องออมก็มานะมาเปิดเอาไว้ว่ามันจะเป็นออมหลิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไปตามดูกันได้ในนิตยสาร แต่ทรงผมน้องออมเนี้ยจะคล้ายๆกับทรงพี่หลิงที่ถ่ายให้ล่าสุดนะคะ กับกับกับชื่ออะไรนะ บาซ่า เออ บาซ่า ทรงเนี้ย สองคนเนี้ยทำยังไงก็เกิด จริง มันดูหล่อดูเท่จนน้องออมแบบจะยอมเป็นน้องออมแกจะยอมเป็นออมหลิงแล้วอะ ซึ่งโดยปกติถ้าใครติดตามมาตลอดก็จะรู้ว่าน้องน้องออมจะไม่ชอบให้ใครเรียก เรียกชื่อตัวเองอยู่ข้างหน้านะ ออมหลิงหรือว่าล่าสุดใช่ไหมคะ ล่าสุดก็เป็นงานประกาศรางวัลป่ะ เรียกออมจีน่าอย่างเงี้ย น้องออมมีเคืองเนอะนะก็รีบบอกไม่ใช่ต้องจีน่าออมจีน่าออม คือน้องออมไม่อยากชื่ออยู่นำหน้านะอ่ะก็เรียนรู้น้องเขากันไว้อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมามีบทสัมภาษณ์ก็คือน้องหลิงน้องออมมาโปรยโฆษณาว่ามาซื้อนิตยสารกันได้นะคะแล้วจะได้ดูแฟชั่นข้างในว่าตกลงนิตยสารเล่มนี้จะเป็นออมหลิงหรือหลิงออมกันแน่เออก็เรียกได้ว่าก็เปลี่ยนสไตล์กันไปมาละค่ะคู่นี้นะเปลี่ยนสไตล์กันไม่หยุด แถมเมื่อวานโอ้โห งานที่เท่าไหร่แล้วอะไม่ได้นับ นะเอาเป็นว่าไปร่วม ไปเป็น guest ใช่ไหมคะ ไปเป็น guest ในงานคอนเสิร์ตของน้องกาฟ GulfConcert สองพันยี่สิบสี่ ได้น้องหลิงน้องออมไปเป็น guest นั่นเองก็เรียกได้ว่าลีลาประทับใจแล้วพอถึงตอนเย็น น้องก็ต่อทันทีเลยกับ งานประกาศผลรางวัล Y Y Entertainment ใช่ไหม เออ Award สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นแรงโหวตจากทั่วทั้งโลกนะคะไม่ใช่แค่ไทยนะแรงโหวตจากทั่วทั้งโลกซึ่ง น้องหลิงน้องออมและซีรีส์ใจซ่อนรักก็ได้รับรางวัลกันไปคนละ ไม่รู้คนละเท่าไหร่ละแต่ก็มีแน่ๆคนละรางวัลน่ะ นะเออก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบเป็นช็อตฟินกระจายอีกช็อตหนึ่งด้วย ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะเราจะยังไงดี มาจบกันที่ประมวลภาพดีไหมความน่ารักน่ารักของน้องหลิงน้องออมนะตลอดวันเมื่อวานเรียกได้ว่าโอ้โหสุดฮอตมากๆแล้วก็ อ่ะก็มาตามดู เบื้องหลังอะไรโอ้โหเหล่า เอฟ ซี ไปรอรับอย่างเนืองแน่นอุ่นหนาฝาคั่งเช่นเคย นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านที่ได้ดูมาถึงจุดนี้ได้ขอให้เป็นวันที่เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พูนสุขกันไปเลยนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ